ประเทศไทยทำโลกฮือฮาอีกแล้วครับ เมื่อ Jurassic World ที่เอเชียทีคเนี่ยเปิดเป็นครั้งแรก และใหญ่ที่สุดในโลกด้วยทำให้นักท่องเที่ยวแน่น มีความสมจริงของไดโนเสาร์และได้ผจญภัยในโลกไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดจริงๆ ชาวต่างชาติหลายคนอยากจะเดินทางมาเที่ยว Jurassic World แห่งนี้ในกรุงเทพ แม้แต่ชาวสิงคโปร์เองนะครับที่มี Jurassic World อยู่ในประเทศเขาอยู่แล้ว เขายังชื่นชมและชื่นชอบในประเทศไทยของเรา ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้ต่างชาตินะครับอึ้งเลย เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดและคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันในคลิปนี้ สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินจ่าอยู่กับช่อง TNS Thailand Now นะครับ หากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไป โดยโครงการนี้นะครับบริษัท Asset World Corporation หรือ AWC นะครับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของไทยได้มุ่งเน้น ตอบสนองไลฟ์สไตล์แบบครบวงจร ได้ร่วมมือกับ Enon ผู้นำระดับโลกทางด้านของการประสบการณ์เสมือนจริง แบบ Immersive และ Universal Destination and Experience โดย Jurassic World The Experience เนรมิตพื้นที่รวมกว่า 6,000 ตารางเมตร ให้กลายเป็นโลกแห่งการผจญภัย ที่ได้พาผู้ชมทุกวัยเนี่ยเข้าสู่จักรวาลของภาพยนตร์ แฟรนไชส์ระดับโลกอย่าง Jurassic World โดยผสมผสานวิทยาศาสตร์และการเรียนรู้เข้ากับความบันเทิงระดับโลกอย่างลงตัว ภายใต้การลงทุนกว่า 1,400 ล้านบาทของ AWC ซึ่งเขามีให้ตะลุยโลกล้านปีกับ 10 โซน Jurassic World Asiatique ไม่ว่าจะเป็นทั้งต้นกำเนิดแห่งความมหัศจรรย์ เดินทางสู่เกาะนูบา เผชิญหน้ากับไดโนเสาร์ยักษ์ใหญ่แห่งโลกล้านปี สัมผัสไดโนเสาร์รุ่นเยาว์ดินแดนนักล่าดึกดำบรรพ์การผจญภัยเพื่อเอาชีวิตรอด และอีกหลายโซนมากมายนะครับ รอให้ทุกคนนั้นเดินทางไปสัมผัส และยังได้ประสบการณ์ Liminal Space 4D ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ถ่ายทอดเรื่องราวความยั่งยืนเสมือนจริงผ่าน 8 โซนไฮไลท์ เรียนรู้เรื่องราวของการสูญพันธุ์ทั้ง 5 ยุค รวมไปถึงการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์เมื่อ 66 ล้านปีก่อน ผ่านประสบการณ์การเล่าเรื่องแบบ Immersive ล้ำสมัย และการจัดแสดงแบบ Interactive สำหรับบัตรนะครับการเข้าชม Jurassic World เนี่ยเริ่มต้นที่ 579 บาทนะครับสำหรับเด็กอายุ 3-10 ปี และ 769 บาทสำหรับผู้ใหญ่นะครับหรือเด็กที่อายุตั้งแต่ 11 ปีขึ้นไป ผมว่ามันคุ้มค่านะครับสำหรับการเรียนรู้ที่เสมือนจริงมากๆ และแน่นอนครับหลังจากเปิดตัวมาตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีคลิปต่างๆ จากชาวต่างชาตินะครับที่เขาได้มีประสบการณ์และบอกต่อ ซึ่งทำให้ต่างชาติหลายคนเนี่ยอยากจะเดินทางมาที่ประเทศไทย แต่บางคนยังหลงว่านี่คือสิงคโปร์หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันคือประเทศไทยนะครับที่เปิดใหม่ เพราะที่สิงคโปร์เนี่ยเขาก็มีอยู่แล้ว แต่ก็ต้องบอกว่าพื้นที่ในไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ ขนาดพื้นที่ขนาดนี้เนี่ยคือใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันนะครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เปิดมาที่มุมมองแรกเลยนะครับ นั่นคือมุมมองของชาวสิงคโปร์นะครับ เขาบอกว่าเป็นทัวร์ที่สุดยอดมากๆ นี่คือหนึ่งไลค์จากสิงคโปร์ ไม่คิดเลยว่าประเทศไทยจะสามารถทำได้ขนาดนี้ มุมมองต่อมาครับ ความฝันที่เป็นจริง ไม่นึกว่าจะสามารถเปิดได้ในประเทศไทย เพราะประเทศไทยนั้นเป็นเมืองร้อนทั้งปี แบบนี้สร้าง indoor ไปเลย ไม่ต้องเดินตากแดดร้อน คอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่คือเมืองมหัศจรรย์ ตอนนี้คุณสามารถมีสวนสนุกแห่งใหม่ในกรุงเทพ ฉันคิดว่าทุกคนอาจจะเบื่อสวนสนุกแบบเก่าๆ ยินดีกับประเทศไทยด้วย มุมมองต่อมาครับจากญี่ปุ่นนะครับบอกว่า นี่มันเป็นสถานที่ที่เยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันจะกลายเป็นการผจญภัยครั้งใหม่ ที่ฉันจะเดินทางไปเยือนในกรุงเทพในอนาคตแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับ จริงๆ สถานที่แห่งนี้อาจจะไม่ได้ดีเท่าสิงคโปร์เพราะกำลังเปิดใหม่ด้วยสวนสนุกอาจจะยังไม่มี แต่เชื่อว่านี่จะเป็น Jurassic World ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และจะมีคุณภาพมากกว่าสิงคโปร์ด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า มันจะเป็นยังไงถ้าพวกเขาเพิ่มเครื่องเล่นให้มันสนุกเข้าไป ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า แน่นอนว่าเขากำลังสร้าง และมันจะมีเครื่องเล่น เป็นสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดสำหรับการผจญภัยแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับจากรัสเซียบอกว่า นี่มันเป็นคลิปวิดีโอที่ดีมากๆทำให้ฉันสามารถดู teaser ก่อนที่จะไปเที่ยวจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาจากญี่ปุ่นนะครับบอกว่า ฉันมี plan และอยากจะไปที่นั่นจริง ๆ นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ น่าจะเป็นจากจีนไม่ก็เป็นไต้หวันนะครับ บอกว่า ความรู้สึกดื่มด่ำนี้มันคล้ายกับคอนเซปต์ของสตูดิโอแฮร์รี่พอตเตอร์ที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น การเลือกสถานที่จัดงานในร่มในประเทศไทย จึงเป็นเรื่องที่ชาญฉลาด เพราะอากาศที่นั่นร้อนและมีฝนตก คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า น่าเสียดายที่ Universal Park ไม่สามารถทำอะไรได้ในระดับนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ที่นี่มันดูสนุกกว่าฉงเซินเยอะเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับเข้ามาสงสัยนะครับบอกว่า สรุปแล้ว Jurassic World เนี่ยอยู่ที่สิงคโปร์หรืออยู่ที่กรุงเทพกันแน่ มีคนมาตอบกลับนะครับบอกว่า ที่นี่เปิดเป็นครั้งแรกในกรุงเทพ ในอดีตคุณอาจจะนึกถึงสิงคโปร์แต่ในปัจจุบันที่ประเทศไทยก็มีแล้ว และใหญ่ที่สุดในโลกด้วย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า มันยอดเยี่ยมมาก มันดูเหมือนจะดูดีกว่าในสิงคโปร์นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า นี่เป็นสถานที่ Jurassic World ที่ดูใกล้เคียงมากที่สุด และเราต้องไปที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า นี่มันยอดเยี่ยมไปเลย ฉันเคยไป Universal Studio หลายแห่ง แต่แค่เห็นภาพเปิดตัว Jurassic World ที่ไทยก็รู้สึกได้เลยว่ามันใหญ่ และสมจริงมากกว่าที่เคยเห็นมา ผมเชื่อว่านี่จะกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเอเชีย ที่ใครๆต่างก็ไปเยือน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ฉันโตมากับหนัง Jurassic Park และ Jurassic World แค่คิดว่าจะเดินทางเข้าไปในสถานที่ที่มันเหมือนกับในหนังจริงๆ ก็ทำให้หัวใจนั้นเต้นแรงแล้ว การที่ไทยนั้นมีการสร้าง Jurassic World ที่ใหญ่ขนาดนี้ ถือว่าเป็นความสำเร็จระดับโลกเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ สิ่งที่ฉันประทับใจนั่นคือเขาไม่ได้ทำแค่การเรียนรู้เกี่ยวกับการผจญภัยของยุคไดโนเสาร์ แต่เขายังจะมีการทำเครื่องเล่นสวนสนุกด้วย นี่คือการสร้างโลกใบใหม่ ที่ให้คนไปสัมผัสได้จริงๆ ทั้งบรรยากาศเสียงและไดโนเสาร์ที่สมจริงมาก มันน่าจะเหมือนกับหลุดเข้าไปในโลกของหนังเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ จริงๆ ประเทศไทยนั้นเป็นเมืองร้อน เขาก็สามารถสร้างเป็นแบบในร่มและเสมือนจริงได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่นั่นมากๆ ลูกๆของฉันเป็นแฟนคลับไดโนเสาร์ตัวจริง การได้เห็นไดโนเสาร์ขยับ และคำรามเหมือนจริงแบบนี้ คงทำให้เขาได้เรียนรู้และมีประสบการณ์มากๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า นี่มันจะไม่ใช่แค่สวนสนุก แต่มันจะเป็นการผสมผสานเรื่องของเทคโนโลยี ความคิดสร้างสรรค์ และการนำเอาวัฒนธรรมของไทยเข้ามาผสมด้วย ใครไปเยือนจะได้ประสบการณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นในโลก มุมมองต่อมาครับ การที่ไทยได้ลงทุนสร้าง Jurassic World ระดับนี้ แสดงให้เห็นว่าเขาตั้งใจและจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว และความบันเทิงของโลกจริงๆ ผมเชื่อนะว่ามันจะกลายเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มหาศาล มุมมองต่อมาครับ นี่มันใหญ่ที่สุดในโลกและดีกว่าสิงคโปร์ มุมมองต่อมาครับบอกว่า ฉันว่านี่มันคงไม่ใช่แค่ดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่มันจะเป็นสัญลักษณ์ว่าประเทศไทยสามารถสร้างโปรเจกต์ความบันเทิงที่ทัดเทียมกับฮอลลีวูดได้อย่างแท้จริง มุมมองต่อมาครับ ได้ยินข่าวนี้มานานมาก และฉันก็พาลูกของฉันบินไปที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ต้องบอกเลยว่ามันคือประสบการณ์ที่ได้มากกว่าในสิงคโปร์ ฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์และเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลก ต้องยอมรับว่าที่นี่สุดจริงๆ มุมมองต่อมาครับ หลายประเทศที่มีดิสนีย์แลนด์หรือ Universal Studio แต่ผมมองว่าการที่ไทยมี Jurassic World ขนาดยักษ์ใหญ่และสมจริงขนาดนี้ นี่แหละคือการสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง มุมมองต่อมาครับ ผมว่าคนที่ไปที่นั่นจะไม่ใช่ได้แค่ความสนุก แต่ยังจะได้รับแรงบันดาลใจกลับไปอีกด้วย เพราะมันพิสูจน์แล้วว่าความฝันจากหนังนั้นสามารถกลายเป็นความจริงที่จับต้องได้ มุมมองต่อมาครับ เชื่อว่ามันเชื่อมโยงกับสถานที่ถ่ายทำของประเทศไทย เพราะมีหลายเมืองในไทยเป็นสถานที่ถ่ายทำเป็นฉากใน Jurassic World ภาคล่าสุดด้วย มุมมองต่อมาครับ นี่คือการยกระดับสวนสนุกไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่เครื่องเล่นธรรมดา แต่มันคือการสร้างโลกสมมติที่คนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในนั้นได้จริงๆ หวังว่าพวกเขาจะพัฒนาและปรับปรุงให้สมบูรณ์แบบให้เร็วที่สุด มุมมองต่อมาครับ ฉันคิดว่าที่นี่จะกลายเป็นจุดหมายปลายทางอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ภายในเวลาไม่นาน เพราะที่นี่มันใหญ่ที่สุดและอลังการที่สุด สมจริงที่สุดด้วย อนาคตน่าจะดีกว่านี้อีก คอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่า ประเทศไทยนั้นทำให้ฉันทึ่งอีกครั้ง หลังจากที่ได้เห็นการเป็นเจ้าภาพจัดกีฬา ตอนนี้เขาได้สร้างสิ่งที่มหัศจรรย์ที่คนทั่วโลกนั้นรอคอย อยากให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทย Jurassic World ใหญ่ที่สุดในโลก ฉันคิดว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังกลายเป็นผู้นำด้านซอฟต์พาวเวอร์และความบันเทิงของโลกที่น่าจับตามอง ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์ที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เปิดตัวแล้วนะครับ เปิดตัวมาประมาณ 3-4 สัปดาห์ ก็ได้รับความนิยมจากคนไทยและต่างชาติเป็นจำนวนมากเลย และเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนเครื่องเล่นอะไรต่างๆ เข้ามาเสริมอีกนะครับ และทุกคนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Jurassic World ในประเทศไทยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับ EP นี้ผมแอดมิน TNS Thailand Now ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ